อ่ะโอเคนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไม่เป็นการเสียเวลางั้นเริ่มเลย ในส่วนของชั่วโมงที่แล้วนะครับ ที่ครูได้สอนไปนั่นก็คือรูปแบบของการเขียนจดหมายนะครับ การเขียนจดหมายประเภทจดหมายส่วนตัว ส่วนตัวคืออะไร ก็คือการเขียนจดหมายถึง ผู้ปกครองและก็ญาติผู้ใหญ่นะครับ ผู้ปกครองและก็ญาติผู้ใหญ่นั่นเอง ซึ่งวันนี้ ครูจะมาอธิบายรายละเอียดในเรื่องของรูปแบบการเขียนว่ามันจะต้องเขียนอย่างไรนะครับ ซึ่งในทางการเขียนจดหมายทุกประเภทนะครับ และก็ที่เขาออกข้อสอบบ่อยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะถามคำขึ้นต้นกับคำลงท้ายใช่ไหมเขาจะถามคำขึ้นต้นกับคำลงท้าย ในระดับป.5 เราจะเรียนในส่วนของการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและก็ญาติผู้ใหญ่ ในกรณีนี้นะครับ ให้นักเรียนเลือกแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะเขียนถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อ เป็นแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา ให้เลือกมาบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ อาจจะมีบางคนสงสัยว่า ครูคะ ครูครับทำไม ผู้ปกครองเนี่ยญาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่เนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ไกลเลย อาศัยอยู่ด้วยกัน ให้นักเรียนนะครับทำการสมมุติขึ้นมาเนาะแต่ถ้าใครมีอยู่ต่างจังหวัดจริง ก็เขียนขึ้นมาจริงได้ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ให้นักเรียนสมมุติขึ้นมาในการเขียนเนื้อความว่าจะต้องถามอะไรถึงท่านนะครับ และก็อยากเล่าประสบการณ์อยากเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยให้ท่านฟังแบบนี้เป็นต้น เนาะดังนั้นเลือกมาบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หลังจากนั้นพอเลือกมาปุ๊บในรูปแบบของการเขียนนะครับ การเขียนจดหมายเนี่ยจะต้องมีคำขึ้นต้นกับคำลงท้าย ซึ่งการเขียนจดหมายของญาติผู้ใหญ่และก็ผู้ปกครองเนี่ย คำขึ้นต้นนะครับ จะบุคคลท่านใดจะใช้คำขึ้นต้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ จะใช้คำขึ้นต้นเดียวกันทั้งหมด นั่นก็คือ กราบเท้าจุดจุดจุดที่เคารพอย่างสูง ตรงจุดจุดจุดนะครับ นักเรียนเลือกบุคคลใดมาเขียน ก็ต้องใส่ชื่อคนนั้นเข้าไปชื่อในที่นี้ ไม่ใช่ชื่อจริงนะครับ ไม่ใช่ชื่อเล่น ให้ใส่ พ่อหรือแม่ หรือปู่ย่าตายาย ยกตัวอย่างเช่น ครูจะเขียนถึงพ่อของครูเนี่ย ครูก็จะใช้คำว่า กราบเท้าคุณพ่อที่เคารพอย่างสูง นะครับ ต้องใส่แบบนี้นะ ถ้าใครเขียนถึงแม่ก็กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพอย่างสูง ใครเขียนถึงคุณยายก็กราบเท้าคุณยายที่เคารพอย่างสูง แบบนี้เป็นต้น เลือกบุคคลใดมาเขียนก็ต้องใส่ชื่อนะครับ ใส่ คำขึ้นต้น ตามที่ครูได้ยกตัวอย่างไป เมื่อมีคำขึ้นต้นก็ต้องมีคำ ลงท้ายนะครับ เมื่อมีคำขึ้นต้นก็ต้องมีคำลงท้ายคำลงท้ายไม่ว่าจะเขียนถึงบุคคลท่านใดนะครับ ในประเภทจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ย ก็ต้องลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูง ด้วยความเคารพอย่างสูงเหมือนกันเลยนะครับ ด้วยความเคารพอย่างสูง ด้วยความเคารพรักอย่างสูงก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ดังนั้นนี่ก็คือคำลงท้ายและก็คำขึ้นต้น ที่จะต้องนำไปเขียนในรูปแบบของการเขียนจดหมายที่ครูจะอธิบายต่อไปนี้ นะครับ ต่อมา สิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอของนักเรียนคือ รูปแบบการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองหรือญาติผู้ใหญ่ นะครับ ดังนั้นคำสั่งต่อไปคือ ให้นักเรียนเขียนใส่สมุดของตนเอง ในแบบฝึกมีให้เขียนนะครับ มันมีอยู่หนึ่งหน้า แต่ครูตัดปัญหาไปว่าครูมีเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ว่า 1 จะต้องเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบ 2 เรื่องของการลบขีดค่า ดังนั้นในแบบฝึกของเรามันมีแค่แผ่นเดียว บางคนถ้าเขียนพลาดนะครับ ก็จะทำการลบขีดค่า มันก็จะทำให้ไม่เป็นระเบียบไม่สะอาดไม่เรียบร้อย ครูก็เลยตัดปัญหาไปเลยว่าให้ทำใส่สมุด ถ้าบางคนบอกว่าอุ้ยหน้านี้ทำส่งครูต้องแล้ว มันไม่สะอาดมันไม่เรียบร้อย ก็ทำหน้าใหม่แบบนี้เป็นต้นทำให้ดีที่สุดถึงถ่ายภาพส่งเข้าไลน์ส่วนตัวครูให้ครูตรวจ นะครับ ดังนั้นคำสั่งต่อไปก็คือให้นักเรียนทำใส่สมุดนะครับทำใส่สมุด ต่อมา มาดูที่หน้าจอของเรา ทำอย่างไรถึงจะถูกต้องตามรูปแบบของการเขียนจดหมายนะครับอันดับแรกนักเรียนมีสมุด ทุกคนอยู่แล้วคิดว่าสิ่งที่อยู่หน้าจอเนี่ยคือสมุดของนักเรียนนะครับเมื่อ นะครับเปิดหน้าสมุดขึ้นมาให้นักเรียนใช้ดินสอนะครับใช้ดินสอหรือกะด้วยสายตาโดยประมาณของนักเรียนเองแบ่งกระดาษออกเป็น3ส่วนนะครับแบ่งกระดาษออกเป็น3ส่วน แบบไหน ยกตัวอย่างเช่น1ส่วน2ส่วน3ส่วน กะโดยประมาณว่ามันเท่ากันนะครับลูกไม่ต้องไปวัดให้มันเป๊ะๆเราใช้การประมาณนะครับประมาณแต่บางคนประมาณก็ต้องประมาณ ให้มันเท่ากันเนาะโดยสายตาอย่าให้หนึ่งโอ้โหอันนึงเล็กอันนึงใหญ่จน ความประมาณมันไม่พอดีกันดังนั้น แบ่งกระดาษออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3นะครับ3ส่วนเท่าๆกันโดยประมาณ ทำไมถึงต้องแบ่งนะครับเพราะว่าเราจะต้องเขียนตามรูปแบบว่า สิ่งที่ครูจะสอนต่อไปนี้มันอยู่ในส่วนไหนของกระดาษ นะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนถามเลยนะครับลูกเปิดไมค์ถามได้เลยนะครูจะอธิบายไปเรื่อยๆมีไหม
ต้องเขียนแนวตั้งหรือแนวนอน
แนวตั้งครับลูกเขียนแนวตั้งนะตามสมุดของเราทั่วไปนี่แหละนะครับลูกเขียนแนวตั้งนะครับอ่ะ มีอีกไหมมีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมลูก อ่ะครูอธิบายต่อไปแล้วนะอ่ะดังนั้นตามรูปแบบ
ครูครับ
ว่าไงลูก
คือสมมุติถ้าเราแบ่งส่วนได้แบบ คือแบ่งส่วนไม่ค่อยเท่ากันเนี้ยครูเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นแต่ว่าอย่าให้มันแบบว่าอ่ะสมมุตินะแต่ว่าอย่าให้มันทำไมมันใหญ่กว่ากันมากอ่ะส่วนที่1เท่านี้ส่วนที่2เท่านี้ส่วนที่3เท่านี้อ่ะ ซึ่ง มันก็ ความพอประมาณมันต่างกันมากเกินไปดังนั้นเอาให้พอดีพอดี ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องวัดเนาะ อ่ะสมมติหนึ่ง สมมติว่าของครูมันเท่ากันนะ นะครับอ่ะ ต่อมา เมื่อแบ่งได้3ส่วนแล้วปุ๊บ อันดับแรกสิ่งที่นักเรียนจะต้องเขียน อย่างแรกเลยคือหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งตรงนี้เลยนะครับที่ครูวงหมายเลขหนึ่งด้านบนสุด อยู่ส่วนที่3ในการแบ่ง ตรงนี้เราต้องใส่อะไรเราใส่ที่อยู่ของเรานะครับนักเรียนมีที่อยู่อยู่ณที่ใดก็ต้องใส่ตามนั้นยกตัวอย่างเช่น ครูจะใช้ครูเป็นตัวอย่าง ที่อยู่ของครูอยู่ที่นี่ก็คือ1ต้องใส่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ของครูคือ 22/4 นะครับ บ้านเลขที่ของครูคือ 22/4 อันนี้ครูเขียนไว้ให้ดูเฉยๆนะ ว่ามันตรงนี้ต้องเขียนที่อยู่ แต่เวลาเขียนส่งครูไม่ต้องเขียนหมายเลข1และก็ไม่ต้องเขียนคำว่าที่อยู่ ให้นักเรียนใส่บ้านเลขที่เลย 22/4 ถ้าใครมีหมู่ก็ใส่หมู่เข้าไปด้วย หมู่บ้าน หมู่5หมู่6หมู่7อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าใครมีถนนก็ใส่ถนนเข้าไปด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย 22/4 ถ้าหมู่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ถนนไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่บ้านเลขที่ต้องใส่นะครับอ่ะต่อมา ตำบลครูใส่ตำบลเลยนะครับ ตำบล บางแก้ว อำเภอ เมือง จังหวัด อ่างทอง รหัสไปรษณีย์ห้ามลืมนะครับ 1 4 0 0 0 เสร็จเท่านี้เองนะครับ ใส่ให้เรียบร้อย สิ่งที่ขาดไม่ได้ในหมายเลขหนึ่งก็คือบ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด พร้อมกับรหัสไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์ครูสอนไปในชั่วโมงที่แล้วนะ รหัสไปรษณีย์ขึ้นกับอำเภอนะครับลูก ใครอยู่อำเภออะไรก็ต้องใส่รหัสไปรษณีย์นั้นนะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่อำเภอ ถ้านักเรียนคนไหนไม่ทราบนะครับ ให้ค้นหาใน Google ได้ พิมพ์เข้าไปว่ารหัสไปรษณีย์จังหวัดอ่างทอง มันก็จะขึ้นมาให้เลยอำเภอไหนรหัสไปรษณีย์อะไรก็ไปดูได้จากตรงนั้นนะครับ นี่ก็คือส่วนที่หนึ่งจบเนาะต่อมาให้นักเรียน เว้นไว้หนึ่งบรรทัด ตรงนี้นะ เว้นไว้หนึ่งบรรทัดเว้นหนึ่งบรรทัด พอขยับถัดมา หมายเลขสองหมายเลขสองตรงนี้นะครับ ต้องใส่อะไร ต้องใส่วันเดือนปีที่เราเขียนนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเขียนมาให้ครูนะ ครูเขียนให้รู้เฉยๆอ่ะครูนะครับ สอนวันนี้ครูก็จะใส่ไปเลยว่าวันที่ 11ของครูมันบรรทัดมันไม่เท่ากันนะลูกพื้นที่ครูมันน้อยแต่นักเรียนต้องเว้นแต่ละช่วงหนึ่งบรรทัดนะสมมุติเขียนตรงนี้เสร็จปุ๊บ นักเรียนก็เว้นหนึ่งบรรทัดแล้วค่อยมาเขียนส่วนที่2วันที่11กุมภาพันธ์ ใช้ตัวเต็มเลยนะครับกุมภาพันธ์พ.ศ. 2565เสร็จเท่านี้เอง หมายเลข2อยู่ในส่วนที่2ตรงกลางเลย คือวันเดือน ปีที่เราเขียน11กุมภาพันธ์2565เสร็จในหมายเลข2ต่อมา เว้น1บรรทัด เว้น1บรรทัดนะครับพอเว้น1บรรทัดเสร็จปุ๊บ มาดูหมายเลข3ที่อยู่ตรงนะครับส่วนที่1ที่เราแบ่ง ต้องใส่อะไร ใส่คำขึ้นต้นคำขึ้นต้นไม่ต้องเขียนนะครับรู้ไว้ว่ามันคือคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นก็คือเมื่อกี้ที่ครูอธิบายมาถ้าเราเขียนถึงคุณพ่อเราก็ใส่คุณพ่อเขียนถึงคุณแม่ก็ใส่คุณแม่อ่ะครูจะเขียนถึงคุณพ่อครูคำขึ้นต้นก็คือ กราบเท้า คุณ พ่อ ที่ เคารพแค่นี้เองนะครับกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพในส่วนตรงนี้ถ้ามันเลยไปส่วนที่สองนะครับลูกในส่วนของคำขึ้นต้นเนี่ยถ้ามันเลยไปในส่วนที่สองหนูก็เขียนยาวไปเลยมันจะเลยไปถึงไหนก็ช่างมัน นะครับไม่ต้องไปต่อบรรทัดใหม่เขียนยาวไปเลย อันนี้คือหมายเลขสามคือคำขึ้นต้น ต่อมา หมายเลขสี่ คือเนื้อความนะครับคือเนื้อความ เนื้อความคือหัวใจสำคัญของการเขียนจดหมายเคยออกข้อสอบนะเขาเคยถามว่าหัวใจสำคัญของการเขียนจดหมายคือตรงไหนคือเนื้อความนะครับทำไมล่ะก็เพราะมันเป็นเรื่องราวที่จะต้องบอกนะครับต้องกล่าวให้ผู้อ่านได้รับรู้ในสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารเข้าไป ในส่วนของเนื้อความหรือใจความ ครูกำหนดบรรทัดนะครับครูกำหนดบรรทัดนะ ให้นักเรียนเขียนอย่างต่ำครูใช้คำว่าอย่างต่ำนะครับ อย่างต่ำ5บรรทัด ห้ามเขียนมาน้อยกว่า5บรรทัดนะครับ อย่างต่ำ5บรรทัดใครจะเขียน6 7 8 9 10ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครูชอบนะครับแต่ห้ามต่ำกว่า5บรรทัด โอเคนะครับทำไมครูถึงกำหนดบางคนเขียนมา2บรรทัดแนะนำตัวก็หมดไปแล้วเนาะซึ่งมันไม่ได้ใจความตามหลักการที่ครูสอนไปใน วันพุธ นะครับ ว่า หลักของการเขียนเนี่ยจะต้องอะไรนะครับ มีการแนะนำตัว มีการบอกเล่าเรื่องราว แล้วก็มีการส่งท้ายว่าเนื้อหาหรือใจความเนี่ยจะต้องสมบูรณ์ ครูก็เลยกำหนดบรรทัดว่าจะต้องเขียนอย่างต่ำ5บรรทัดนะครับ
สามบรรทัดไม่ได้เหรอครู
อะไรนะลูก
สามบรรทัดไม่ได้เหรอครูอย่างต่ำ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับ หรือว่าอยากได้มากกว่านี้10บรรทัดไหมลูก <laughs> 5บรรทัดเนาะโดยประมาณพอประมาณโอเค5บรรทัดเป็นอย่างต่ำ ต่อมาเมื่อเขียนเนื้อความหรือใจความสดเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายใส่คำลงท้ายนะครับ ในหมายเลข5ด้านล่างเนี่ย ใส่คำลงท้ายให้ครูเรียบร้อย มันอาจจะอยู่นะครับ ส่วนที่2หรือส่วนที่3ก็ได้ แต่ในตรงนี้ครูขยับไปอยู่ในส่วนที่3ของการแบ่งเนาะมันก็จะตรงกับวันที่นั่นแหละ มันก็จะตรงกับที่อยู่ นะครับ ตรงกับที่อยู่ ใส่คำลงท้ายคำลงท้ายคืออะไร ด้วย ความ เคารพ อย่าง สูง นะครับ สุดท้ายนะครับ ยังไม่หมดนะ ลงชื่อผู้เขียนก็คือชื่อตัวเราเองนะครับ ให้เรียบร้อย อันนี้ครูใช้ของครูเนาะครูเขียนนาย ประวิทย์ พันธ์ศรี จบแค่นี้เอง นักเรียนก็ใส่ชื่อของนักเรียนลงไป โอเคนะครับ ในกระบวนการของรูปแบบมีใครสงสัยที่จะถามอะไรไหมครับ ถามได้เลย
ครูเว้น กระดาษเหมือนกับ ตรงนี้หรือเปล่า
อะไรนะครับลูก
ต้องเว้นขอบกระดาษ
อ๋อ ตรงนี้โดยประมาณนะลูก
1.5
เว้นให้ครู แต่ว่าในสมุดของนักเรียนเขาสมุดของนักเรียนเขาตีเส้นมาให้ไหมลูกเขาตีเส้นกั้นหน้ามาให้ไหม
ตีครูตีมาให้
ตีครับ
อาจจะ ถ้าตีเส้นมาให้หนูก็ยึด เส้นบรรทัดของหนูเลย โอเคนะ
โอเค
ครับ ถ้าใครทำใส่กระดาษรายงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เว้นเข้ามาให้ครูหน่อย อย่าไปเขียนติดชิด อันนี้ครูอนุญาตมีเพิ่มเข้ามาเนาะ มีเพิ่มเข้ามาอนุญาตให้ใช้กระดาษรายงานได้ ถ้าใครบอกว่าสมุดมันเล็กไปค่ะ หนูเขียนไม่ถนัด ใช้กระดาษรายงานที่มีเส้นนะ ที่มีเส้นเท่านั้นนะครับ หรือใครไม่สะดวกก็ใช้สมุด เหมือนเดิม อ่ะ
ครับ ครูครับผมอยากถามอย่างหนึ่งครับ
ถามได้ลูก
ใช้ตัวครึ่งบรรทัดได้ไหมครับ
ครับผมเราระดับป .5 นะครับลูกเราเขียนตัวหนังสือตัวครึ่งบรรทัดทั้งหมด นะ ใช้ตัวครึ่งบรรทัดทั้งหมดใช้ปากกาอ่ะครูลืมแจ้งใช้ปากกาในการเขียนเท่านั้นนะครับห้ามใช้ดินสอนะใช้ปากกาดำหรือปากกาน้ำเงินได้สองสี
อ๋อครับผม อ่าครับ
อนุญาต
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
เพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด นักเรียนล่างนะครับล่างตรงเนื้อความหรือใจความมาลูกใส่สมุดก่อนเอาดินสอล่างก่อนพอได้ใจความเนื้อความเสร็จแล้วเรียบร้อยค่อยนำมาเขียนในใบจริงที่เราจะถ่ายส่งครู โอเค ถามมาได้มีใครจะถามอะไรอีกไหม สงสัยในรูปแบบ ถ้าไม่มีครูข้ามนะ ไม่มีใครถามแล้วขออนุญาตข้ามไปที่ตัวอย่าง นะครับไปที่ตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างของ รุ่นพี่ห้อง7พวกเธอปีที่แล้วนะครับแต่เวลานักเรียนทำส่งครูนักเรียนไม่ต้อง ระบายสีไม่ต้องวาดภาพนะอันนี้มันเป็นชิ้นงานที่ครูให้ พวกรุ่นพี่เธอทำเพราะว่าตอนนั้นมันมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับแต่ตรงนี้ครูนำมาเป็นตัวอย่างให้ดูรูปแบบเฉยๆว่าเขาเขียนอย่างไรไม่ต้องวาดภาพไม่ต้องระบายสีนะครับเขียนแค่ตัวหนังสือมาทำมาให้มันถูกต้องตามรูปแบบเท่านั้นเองอ่ะมาดูส่วนแรกส่วนแรกเขาก็จะทำไมใส่ ที่อยู่นะครับตามที่ครูสอนไปเมื่อกี้เลย 22/2 หมู่ 4 ตำบลโรงช้างอำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยารหัสอำเภอมหาราชก็คือ 13150 แค่นี้เองใส่เข้าไปให้เรียบร้อย นะครับหนึ่งที่จะต้องมีนะบ้านเลขที่2ตำบลอันนี้เขาลืมใส่ตำบลนะใส่ให้ครูด้วยนะครับ2ตำบล3อำเภอ4จังหวัดและก็รหัสไปรษณีย์ส่วนข้อมูลอื่นๆที่มีมากจากที่ครูบอกว่าต้องมีเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มได้อย่างเช่นหมู่ที่ แบบนี้เป็นต้นมีตำบลอยู่โทษทีตำบลโรงช้างนะครับเขาก็เพิ่มหมู่ที่มาให้ครูแบบนี้เป็นต้น ต่อมา2วันที่เขาเขียนนั่นก็คือ วันที่16กุมภาพันธ์2564ตามสเต็ปเลยตามส่วนที่เราแบ่งกระดาษนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเสร็จแล้วก็ใส่คำขึ้นต้นเขาเขียนถึงตากับยายบุคคล2คนก็ได้เช่นกันนะครับแต่ทางที่ดีถ้าเราไม่อยากบอกรายละเอียดอะไรมากเราก็ยกมาแค่บุคคลเดียวก็ได้ นะครับกราบเท้าตายายที่เคารพอย่างสูง เสร็จเรียบร้อย ต่อมาเรามาดูมาใส่ที่เนื้อความอันนี้เขียนมากกว่า5บรรทัดดีมาก นะครับเขาเริ่มจากอะไรหนึ่งเขาแนะนำตัวสวัสดีครับคุณยายผมต้นเองครับ พอหยุดช่วงกลางเขาก็ทำไมเรียบเรียงเนื้อหาถามทุกถามความสุขยายเล่าประสบการณ์เล่าเหตุการณ์ประทับใจอะไรของตัวเองก็ว่าไปสุดท้ายเขาทำไม ให้ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองมากๆเห็นไหมเขาเรียบเรียงเนื้อหาจากต้นจนจบได้ครบถ้วนสมบูรณ์ นักเรียนก็ต้องเรียบเรียงให้ได้นะครับย้ำนะว่าถ้า ใครไม่มีญาติอยู่ต่างจังหวัดให้สมมุติขึ้นมานะครับลูกสมมุติขึ้นมานะแต่ถ้าใครมีอยู่ต่างจังหวัดจริงก็เล่าเรื่องราวจริงได้เลย ต่อมาเขียนเสร็จปุ๊บใส่คำลงท้ายให้ครูให้เรียบร้อยด้วยความเคารพอย่างสูงพร้อมกับลงชื่อนามสกุลตัวเองอันนี้ครูให้ทำ2คนเขาก็เลยลง2คนนะครับแต่เราทำคนเดียว จบ ในเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวประเภทการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองหรือญาติผู้ใหญ่ระดับป.5 มีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ก่อนที่ครูจะสั่งงานมีไหม
ครูแล้วครูต้องทำวันนี้เลยเหรอครู
อะไรนะครับลูก
เขียนจดหมายต้องทำวันนี้เลยเหรอครู
ไม่ฟังนะครับไม่มีเนาะ มีใครจะถามที่เกี่ยวกับเนื้อหาไหมไม่ครูจะสรุปการสั่งงานของครูอีกหนึ่งรอบ ไม่มีครูสรุปนะ หนึ่งสิ่งที่นักเรียนจะต้องเขียนส่งครูคือ จดหมายถึงญาติ หรือผู้ปกครองเลือกเอาบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับสองทำใส่กระดาษสมุดหรือกระดาษรายงานที่มีเส้นเท่านั้น สามเขียนด้วยปากกาดำ หรือปากกาน้ำเงินเท่านั้น สี่เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบที่ครูสอนไป ต่อมา ครูจะให้นักเรียนทำ ใน วันจันทร์กับวันพุธ นะครับครูให้นักเรียนทำชั่วโมงจันทร์ กับชั่วโมง วันพุธ จันทร์กับพุธครูจะไม่เข้าสอน ครูจะให้นักเรียนทำงานชิ้นนี้ โอเคไหม อ่ะ
ได้ครับ
มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมอีกพูนสอบถามอะไรอีกลูก ใครจะถามอะไรถามมาได้เลยครับสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับงานไหมครูให้10คะแนนไม่ตัดไม่หารนะครับ ถ้าอยากได้10คะแนนเต็มก็ต้องทำตาม ที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ มีไหม เป็นงานชิ้นสุดท้ายของภาคเรียนนี้แล้ว นะครับงานชิ้นสุดท้าย โอเคนะ ถามอะไรอีกไหม มีไหมลูกสวิตถามอะไรครูไหมครับลูกสวิต
ไม่ครับ
เข้าใจเนาะเข้าใจงานที่ครูสั่งใช่ไหมลูก
ครับ
ส่วนตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างนะครับครูจะนำเข้าอัลบั้มสรุปภาษาไทยให้เผื่อบางคน อยากจะดูว่ารูปแบบมันเป็นแบบไหนนะครับครูจะนำเข้าอัลบั้มสรุปภาษาไทยให้ โอเคมีไหมมีใครถามอะไรอีกไหมลูก มีใครไปฉีดวัคซีนไหมวันนี้ กลุ่มเสี่ยง มีไหม โอเคนะครับลูกงั้นวันจันทร์กับวันพุธครูไม่ได้เข้าสอนนะครูให้นักเรียนเขียนจดหมายทำให้ดีที่สุดสมกับคะแนนที่ครูให้10คะแนนครูอธิบายอย่างละเอียด แล้วแต่ถ้าใครสงสัยสามารถทักหลังไมค์ได้ทักมาถามได้ไม่แน่ใจตรงไหน นะครับ โอเค ถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วเวลาที่เหลือไปพักผ่อนได้กล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
ขอบคุณครับ
คุณครับครูต้องสวัสดีครับ
ครับคุณครู
ค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ